สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถรับชมได้ทั้งสองแบบเลยนะ ทั้งลัคนาและราศีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ค่ะ ขึ้นไพ่สิบดาบนะคะ อืม ควีนถือคทา The Moon ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะ อืม มีการแบบพักความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะคะสถานการณ์ความรักนะคะ นกมองว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มีปัญหากันเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามามีผลในความสัมพันธ์ได้นะคะ เนาะ หรือว่าตัวคุณอาจจะไปเจอกับความรักที่ตัวเขาเองเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีกำแพงในเรื่องของความรักนะคะ เคยเจ็บเคยเสียใจกับความรักมามากมายนะคะ เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเราก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนเนาะ เป็นความรักที่ถูกแช่ไว้เนาะ คนคนนี้เขาอาจจะแบบว่ากังวลในเรื่องของของความรักนะคะ กลัวความรักคิดมากอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวราศีพิจิก ชาวราศีมีนนะคะ อ่า อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีมีอดีตเนาะ ขึ้นไพ่สิบดาบ อดีตอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ หรือว่าคนเก่าๆก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าความรักของคุณและเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณในช่วงนี้มีการรอคอยนะคะ ยังรักยังรู้สึก มีความแบบรู้สึกที่มั่นคงให้กันและกันอยู่นะคะ อ่า เจ็ดไม้ยังพยายามที่จะไปต่อนะคะ อ่า บางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นกับตัวเขาก็ได้นะคะ อุปสรรคบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางความแตกต่างกันระหว่างคุณและเขาก็ได้ แต่ที่นกเห็นก็คือยังมีความรักความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะพยายามที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ ยังรอกันอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ถ้ามีการแบบว่านัดหมายกันเอาไว้ก็มีโอกาสได้เจอกันด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน บางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยนะคะอ่าหรือว่าเคยห่างหายกันไปแล้วกลับมาคุยกันอีกก็ได้นะคะคนคนนี้นะอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เราแบบ เจอปุ๊บแล้วก็เริ่มต้นสานความสัมพันธ์เลยเพราะว่าบางคนน่ะอาจจะเป็นนั่นแหละความสัมพันธ์เก่ากลับมาคุยใหม่ก็ได้นะคะเนาะที่เห็นตอนนี้ก็คือคุณและเขายังเป็นคนสำคัญของกันและกันนะคะยังอยากที่จะพยายามทุ่มเทกับความรักครั้งนี้นะคะมีการ เปลี่ยนแปลงนะคะปรับปรุงอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินได้ด้วยนะคะพฤษภกันมังกรชาวธนูค่ะ มีการเดินทางมาเจอกันหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่ทำงานเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้ด้วยนะคะ ที่เห็นก็คือมีการคิดวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะมองว่า ต่างคนต่างรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะแล้วก็ในอนาคตอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ครั้งนี้ อะไรประมาณนี้นะคะที่เห็นเนาะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ นกว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสได้พัฒนาสูงนะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณจริงๆด้วยนะคะคุณและเขาอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางผ่านการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้นะคะย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยแล้วก็ไปเจอกันก็ได้นะคะ เอ่อมีความแตกต่างกันค่ะแตกต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีนะคะวัยที่แตกต่างกันก็ได้เจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ สังคมผ่านงานได้ด้วยนะถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนกรู้สึกว่า คนคนนี้ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะต่อให้เขา เคยเสียใจผิดหวังกับความรักมา ขั้นรุนแรงแล้วเขามีความกังวลใดๆก็ตามนะคะท้ายที่สุดเขาก็อยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนั่นเองเนาะเขารู้สึกว่าเขาเข้ากับคุณได้ดีมากๆเลยนะคะมีความรู้สึกผูกพันมีความรู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะมีความคุ้นเคยอยู่ในนั้น เขาจะมาเจอคุณด้วยนะคะในบางท่านบางคนอาจจะเจอกันช่วงสิงหานี้แล้วนะคะหรือ เร็วๆนี้ไม่เกินสามเดือนหรือภายในปีนี้ก็ได้ที่คุณจะได้เจอกันนะคะสำหรับคนที่มีการนัดหมายกันไว้นะ เขารักคุณนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ สำคัญแล้วก็พิเศษสำหรับเขา เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ เด็กถือเหรียญค่ะแปดถ้วยเดอะซันนะ คนไกลหรือคนที่เคยห่างหายจากคุณไปนะคะ เขา นกว่าคนคนนี้ ถ้าเขาเป็นคนที่เคยห่างหายจากคุณไปนะคะ เขาจะกลับมาด้วยนะคะเออแล้วก็ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณชนะใจเขาได้เนาะคุณชนะใจเขาได้คือ เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะพร้อมที่จะเริ่มต้น ความรักครั้งใหม่กับคุณถ้าเขามีอดีตนะคะมีอะไรก็ตามที่เป็นพันธะทางใจเขาในอดีตเนี่ยเหมือนเขาจะมีการเคลียร์จัดการนะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวนะ พร้อมกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาให้มากที่สุดเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะหรือคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะเนี่ย เขาพร้อมที่จะเดินต่อในความรักครั้งนี้แล้วนะคะไม่ว่าเขาจะเคย เสียใจกับความรักมามากมายแค่ไหนเหมือนกับคุณเข้ามาสร้างความหวังแล้วก็เยียวยาจิตใจเขานะคะคนคนนี้เนาะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนักการเมืองก็ได้นะคะคนที่มีอำนาจในการสั่งการ อืมตัวเขาเองรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจเขานะคะเป็นคนที่สร้างความหวังครั้งใหม่ให้กับเขาได้นั่นเองนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้นำสูงนะคะปกป้องดูแล ดู ดูนิ่งเงียบนะคะดูดุแต่อีกมุมหนึ่งคือเขาก็เป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็โรแมนติกเช่นกันค่ะ ทิศทางความสัมพันธ์นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นเช่นไรคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ The Fool ความรักรูปแบบไหนนะคะที่คุณจะได้เจอนะคะ คนคนนี้ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรัก ครั้งนี้แล้วนะคะนะคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆสำหรับเขาเนาะเขาเป็นคนที่มีอดีตนะ ที่นกเห็นนะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะคะความรักครั้งนี้เป็นความรักรูปแบบใหม่สำหรับคุณนะคะดูตื่นเต้นแล้วก็ดูท้าทายสำหรับเขามากเลย เนาะอยู่ไกลกันก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะทิศทางความสัมพันธ์ก็คือคนคนนี้เขาจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับหัวใจตัวเองแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆเลยว่าเขาอะอยากจะลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้เขารักคุณและเขาจะรักแค่คุณคนเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวนะคะหกเหรียญคือการที่จะแบบ ไปปันใจให้กับคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ทำนะคะเนี่ยต่อให้มีใครเข้ามาเขาก็จะรักคุณอย่าง มั่นคง แล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะคนคนนี้ ดีมากๆเลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะคนรักของคุณเขาจะ พร้อมแล้วนะคะที่จะแบบชัดเจนในทุกๆอย่างแล้วก็เขารู้แล้วว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหนนะคะ ขอดูสำหรับคนโสดนะคะ คนโสด ชาวราศีพฤษภเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ความรักของคุณค่ะ คนโสด คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะ ควีนเหรียญนะคะ โสดสวยเพียบพร้อมดูดีนะคะ รอเจอคนที่ใช่ อ่า เปิดใจยากมีกำแพงนะคะ มีมาตรฐานของตัวเองนะคะ คนโสดนะ ใครไม่ผ่านเกณฑ์ผ่าน เอ่อ มาตรฐานของคุณ คุณก็ไม่เอานะคะเนี่ย เนาะ แต่จะมีคนเข้ามานะคะในช่วงนี้นะ เอ่อ ความรักของคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาอยากจะชนะใจคุณนะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ คือเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบสานความสัมพันธ์กับคุณให้ได้อะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ด้วยนะคะ ขึ้นไพ่ใบนี้นะ ก็จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่า มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้สูงมากนะคะ ขึ้นไพ่สี่ไม้ ความรักที่ดูจริงจัง แล้วก็ชัดเจนนะคะ อาจจะนำไปสู่การเป็นครอบครัวได้ในอนาคตค่ะ เคยเสียใจผิดหวังนะคะ เลิกคาดหวังกับความรักไปแล้วนะคะ สำหรับชาวพฤษภหวงแหนหัวใจตัวเองนะคะ ปกป้องหัวใจตัวเองมากๆ การที่คุณจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องแบบดูให้ดี ดูให้ละเอียดมากๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้บอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาขึ้นไพ่ The Lover นะคะ คนที่คุณก็อาจจะรู้สึกดีกับเขามากๆ เช่นกัน เขาก็เหมือนกันนะคะ เขาจะรู้สึกตกหลุมรักคุณนะคะ ว้าว ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนเราตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งอะ อ่า มีความรู้สึกแบบถูกชะตาต้องใจนะคะ ชอบคนคนนี้เหลือเกินอะไรอย่างนี้นะ คุณจะมีความรักเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะ The Empress ดีงามนะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือคนที่เขาจะเข้ามารักคุณนะคะ ดูแลคุณ คนที่คู่ควรกับหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ นะ ตัวของชาวราศีพฤษภเองคุณก็รักตัวเองมากๆ เห็นคุณค่าในตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นุ้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ความรักที่จะเข้ามาก็คู่ควรกับหัวใจของคุณเหลือเกินนะ เขาจะรักแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะ คุณกับเขาคนนี้มีโอกาสได้พัฒนาสูงมากนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะ ก็คือเป็นความรักที่มั่นคงนะ นำไปสู่การแต่งงานได้นะเนี่ยไพ่ขึ้นมานะคะ สามสี่ ใบเนี่ยดีหมดเลยนะ คนโสดนะ คุณจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ เก้าถ้วยจริงๆ คุณ คุณโสดคุณก็มีความสุขนะคะ สุขแบบพึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ลึกๆก็อยากได้ความรักดีๆเหมือนกันนะคะ อ่า คุณจะได้รับนะ คุณจะได้รับความรักที่ดีที่คู่ควรค่ะ เก้าดาบคือขึ้นไพ่ The Magician นะคะ Devil ไพ่ก็บอกว่าระวังด้วยนะคะ ช่วงนี้ต่อให้คุณจะมีดวงชะตาที่จะเจอคู่ชีวิต คุณก็ยังมีคนที่เขาเข้ามาแล้วก็ฉาบฉวยได้ด้วยนะคะ นกรู้สึกว่าจะมีคนเข้าหาคุณหลายคน หนึ่งในนั้นจะมีคนที่เป็นคู่ของคุณสามารถพัฒนาต่อได้ในอนาคตแน่นอน แต่ก็จะมีตัวหลอกเข้ามานะ ตัวหลอกก็คืออาจจะไม่ใช่ตัวจริงแหละ แต่ก็คือแบบว่าเข้ามาทำให้เรารู้สึกสับสนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบเช็คให้ดีดูให้ละเอียดนะคะ ว่าคนไหนกันแน่นะ เป็นความรักที่ดีสำหรับคุณนะ เพราะว่าขึ้นไพ่เดวิลเนี่ยกลัวนะคะ กลัวว่าจะมีคนที่ เอ่อ หวังเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ ต้องระวังคนที่ไม่จริงใจด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ ไพ่โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้พลังงานดีๆจากหน้าไพ่นะคะ เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันค่ะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเนี่ย สุขสมหวังนะคะ เจอกับความรักที่คุณคู่ควรกันทุกคนเลยค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ